กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Xeno Summoner นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนว IDLE อาร์ พี จี นะครับ ซึ่งมีเรื่องของการทำฟาร์มด้วยนะ เป็นไง เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรเงี้ย มีนะครับ แล้วก็จะมีการปลูกผักปลูกป่าด้วย มี ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในการ craft ของต่อได้ในอนาคตด้วยนะครับ เป็นไง สำหรับการต่อสู้เนี่ยก็มาในแนว auto เลยนะครับ ตัวละครน่ารักน่ารักครับ ไม่จำเป็นต้องกดเองด้วยนะครับ มี auto มีคูณสองมาให้เรียบร้อยเลยครับ ส่วนสาวๆของเกมนี้ก็ดูดีมีหลากหลายสไตล์นะครับ มีทั้งอัศวิน มีทั้งแม่มด มีทั้งแม่ชี มีทั้งปีศาจอะไรเงี้ย เผ่าหูสัตว์ก็มีครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างหลากหลายและสวยงามครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยกันแล้วกันนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราดูตรง quest เป็นหลักนะครับ คือ quest เนี่ยมันจะมีส่วนของเนื้อเรื่องคือตรงนี้นะ อ่า เมื่อเรากดไปเสร็จก็จะมีเนื้อเรื่องให้อ่านนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆนะครับ ใครว่างๆอ่านเอาเองก็แล้วกัน ผมไม่อยากจะ spoil เนื้อเรื่องนะครับ ส่วนใครที่เป็นสาย skip ด้านขวาบนมีครับ เมื่อข้ามไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องของการต่อสู้นะครับ ซึ่งเกมนี้มี auto มีคูณสองมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีพวก quest อื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับเขาบอกว่าให้เอากระต่ายขนสีรุ้งนะฮะซึ่งผมยังไม่มีนะฮะก็กดปุ่มไปได้เลยนะครับ ก็ต้องไปฟาร์มหาของกันก่อน ทีนี้แล้วระบบการฟาร์มหรือหน้าจอของการฟาร์มเนี่ยเข้ามาตรงไหนอ่ะเดี๋ยวกลับมาที่หน้าหลักก่อนกันแล้วกันนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับการต่อสู้นะครับ มันก็คือจะเป็นลักษณะของ IDLE นั่นเอง แต่ว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องสั่งให้ตัวละครเนี่ยออกไปเก็บของนะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ผมสั่งให้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ได้ของกลับมาเยอะเลย เราก็สามารถกดตัวนี้นะครับเพื่อเก็บได้ถ้านั้นไม่พอครับด้านขวาล่างจะมีรางวัลศึกด้วยเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวละครเราไปฟาร์มมานะครับ ไปบอทมา ทีนี้เวลาบอทเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ต้องพิจารณาหลายส่วนเช่นด้านบนตรงนี้ครับ อันนี้คือจะเป็นความคืบหน้านะครับ เมื่อมีการบอทไปเรื่อยๆเลยเนี่ย มันจะเก็บตัวหีบได้ครับ เมื่อเราเก็บหีบครบเสร็จปั๊บ ระดับความยากมันจะเปิดมากขึ้นครับ คือเดิมทีมันจะมีแค่ทั่วไปอย่างเดียวอ่าพอเราแบบว่าทำสำรวจครบเสร็จปั๊บ มันก็จะมีระดับความยากเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับอ่าแล้วมันก็จะมีฝันร้าย ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ฝันร้ายนะครับ ผมก็สามารถติ๊กสำรวจอัตโนมัติ แล้วก็ข้ามแอนิเมชันการต่อสู้ได้เลย แล้วกดเริ่มสำรวจ แค่นี้แหละครับ ก็รอมันทำการสำรวจเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแบบว่าความคืบหน้ามันจะเต็มร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปท้าไฟกับบอสได้ครับ เอาล่ะเมื่อเวลาผ่านไปนะฮะผมก็ได้ทำการเก็บกล่องด้านบนคืบหน้ามันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ต้องหยุดการสำรวจด้วยนะ เมื่อกี้คือผมสำรวจอยู่ไง มันต้องหยุดก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะไปทำการท้าไฟกับบอสได้ คราวนี้นะครับเขาบอกว่าต้องใช้รอแกไม้นะครับหนึ่งอันนะครับ ซึ่งผมไม่มีผมกดบวกได้เลยครับ เขาจะพาไปเมนูการ craft แล้วก็หาเลยนี่ใช่ไหมหล่อแกไม้นะครับ craft ได้ยัง craft ได้แล้วก็สร้างเลยสิครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็น่าจะไปท้าไฟกับบอสได้จริงๆสักทีนะครับอ่าลองดูครับไป นี่ครับบอสมาแล้วครับผม จะโหดแค่ไหนกันเชียวจัดมา เออก็โหดอยู่เหมือนกันนะ มี debuff ทำให้ผมวิ่งแจ้นเลยครับผม ลูกน้องมันเลือดจะหมดแล้วนะ
震えるがいい。
มีการเรียกลูกน้องมาเติมด้วยแล้วยังไงล่ะแล้วยังไงผมก็มีฮิวเหมือนกันนะครับเฮ้ยบอสมันเก่งเหมือนกันนะ
何よりですね。足元気をつけて。
สงสัยต้องไปอัปเกรดตัวละครมาให้แจ่มกว่านี้ก่อน
こっちに来いよ。
อุ้ยจะตายแล้วอ่ะจะตายแล้วหนึ่งจะตายแล้วหนึ่งตัวเวลสามสิบด้วย
あなたの心を癒してあげます。
ผมอ่ะผมอ่ะจะตายแล้ว เอ้ยสู้เขาเว้ย ถ้าสู้ไม่ไหวก็เออไปเปิดกระป๋องอัปเกรดตัวละครกันก่อนนะ
見なさいよ。
<laughs> โอ้โห บอสตายเถอะโอ้โหโคตรถึก
何よりですね。
แย่เลยครับโอ้โหเกือบไม่ผ่านทำเป็นเล่นไป ก็นี่แหละครับบรรยากาศการต่อสู้นะฮะกับบอสเนาะ ทีนี้การย้ายแผนที่นะครับท่านผู้ชมกดด้านซ้ายบนได้นะแต่ว่าต้องหยุดการสำรวจก่อนนะครับก็คือไปที่แผนที่แล้วก็เลือกได้เลยแต่ต้องดูยศของเราด้วยนะคือยศของเราเนี่ยจะมีบอกที่หน้าหลักอยู่แล้วนะครับการทำโครงทำ quest ผ่านไปอะไรเงี้ยก็จะมีบอกยศนะฮะก็ค่อยๆไล่สำรวจกันไปกันละกันเนาะถ้าเกิดว่าเราสำรวจได้นะถ้าสำรวจไม่ได้ก็ลองเช็คดูก่อนเงื่อนไขผ่านหรือยังแต่โดยหลักแล้วก็คือจะเหมือนที่ผมบอกก่อนหน้านี้แหละครับก็คือเราต้องสำรวจจนกว่าจะเก็บกล่องครบนะครับแล้วก็เปิดตามระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ฆ่าบอสนั่นเองครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆทยอยผ่านด่านไปได้ครับเปลี่ยน map ได้อะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพอเราเล่นไปสักพักนะครับระบบโลจิสติกจะเปิดนะครับก็คลิกเข้ามาครับมันเป็นลักษณะของการส่งคนไปหาของนั่นแหละครับก็ให้กดรับข่าวกรองก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันจะโชว์รายชื่อมาเราก็ต้องเลือกนะครับว่าเราอยากได้อะไรเมื่อกี้ผมมี quest ขนกระต่ายใช่ไหมอันไหนคือขนกระต่ายกดค้างดู item ได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรนะฮะขนไก่ไม่ต้องก็ได้มั้งเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เลือกเลือกไปเถอะนะครับเมื่อเราเลือกครบสามอันแล้วครับก็เลือกตัวละครที่จะไปหาด้วยนะครับก็แค่นี้แหละครับจะเป็นลักษณะของการส่งของนะครับก็จะใช้พลังงานห้าสิบหน่วยนะฮะใช้เวลายี่สิบเอ็ดชั่วโมงอาจัดไปครับก็ขนของกันมาให้เรียบร้อยเลยก็แล้วกันเนาะ ส่วนการต่อสู้อื่นนะครับจะอยู่ที่ปราสาทลอยฟ้านะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามีเพียบเลยเอาเกี่ยวกับการต่อสู้ที่เปิดก่อนเลยกันแล้วกันนะครับขอเล็กจากขวามาซ้ายนะเอ้ยขอโทษซ้ายไปขวานะครับก็คือจะมีระบบด่านนะครับอันนี้คือจะเป็น dungeon ที่ไว้ฟาร์มหาทรัพยากรนั่นเองครับแต่ละวันเนี่ยก็จะมีโควต้าอยู่กดกวาดล้างเลยก็ได้นะครับโดยไม่จำเป็นต้องลงไปสู้เลยเห็นไหมทำได้นะครับกดกวาดล้างไปก็จะได้ทรัพยากรเลยทันทีนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้น เลื่อนมานิดนึงครับจะเจอหอคอยครับก็คือไต่หอคอยนั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมมากดกวาดล้างด้วยนะครับคือนอกจากเราจะไต่หอคอยอ่ะชนะด่านต่อด่านไปแล้วเนี่ยมันจะได้รับรางวัลหนึ่งรอบใช่ไหมครับแล้วเราก็สามารถกดกวาดล้างเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมกันละกันเผื่อเราไปต่อไม่ไหวแล้วไงก็มากวาดล้างหอคอยตรงนี้ได้ ส่วนด้านขวาล่างนะครับก็คือจะมี arena อยู่ด้วยนะครับก็เป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองนะครับเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะไปลองท้าไฟกับใครดูก็ลองดูได้เลยนะฮะมันจะท้าไฟฟรีวันละสามครั้งนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะท้าคนอื่นเพิ่มเติมเนี่ยจะต้องใช้ตั๋วนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวผมลองกดโจมตีเลยกันละกันนะครับไม่รู้ว่าจะไหวไหม
こっちに来いよ。
คือเราไม่ต้องบังคับอะไรนะครับเรามีหน้าที่ในการพัฒนาตัวละครให้เก่งก็เพียงพอแล้วเนาะดูจากสภาพแล้ว
何よりですね。
ยังเดาไม่ออกเหมือนกันครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับโอ้โหหวดกันยับยับยับเลย
震えるがいい。
โอเคตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวแล้วครับ เออชนะแบบเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆครับ อ๋อแล้วก็ท่านผู้ชมอย่าลืมมากดทับป้องกันด้วยนะถ้าเกิดว่าเราแบบได้ตัวละครใหม่มาอัปเกรดใหม่มาแล้วเนี่ยเราจะเป็นต้องใส่ไว้ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอันดับตกรัวๆเลย ไหนๆก็อยู่ที่หน้าหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจกันละกันเกี่ยวกับการทำฟาร์มครับ จะเห็นว่ามีสองฟาร์ม ฟาร์มป่ากับฟาร์มสัตว์นะครับ มันเอาไว้ทำการผลิตของให้เรานั่นเองครับ อันนี้ก็คือผมปลูกไว้เรียบร้อยแล้วไง กดรับทันทีได้เลยนะ เออ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ไม้ด้วย เดี๋ยวใช้ในการ craft ของต่อได้นะครับ รวมไปถึงการอัพกงอัปเกรดเนี่ยใช้ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีคำสั่งขยายด้วยนะครับ เห็นไหม เอาท่อนซุงนะครับ แล้วก็เหล็กนะไปทำการขยายครับ เราจะได้ปลูกแปลงเพาะปลูกได้มากขึ้นใช่ไหมอ่าแล้วมีการอัปเกรดด้วยเห็นไหมครับอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะปลูกผักทำยังไงก็ต้องซื้อเมล็ดก่อนถูกไหมอ่ะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะปลูกอะไรดีปลูกลูกท้อแล้วกันนะฮะนี่ไงต้นพีชดูยังไงเป็นลูกท้อต้นพีชนะครับจัดไปซื้อมาสิบเอ็ดอันนะครับแล้วก็กดปลูกด้านขวาบนได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีตัวของเมล็ดพันธุ์ให้เราเลือกนะครับเราจะกดทีละอันก็ได้หรือว่าเราจะกดตัว batch ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดตัวนี้ทีเดียวมันก็จะแบบว่าทำการเพาะปลูกให้เราหมดเลยนะครับไม่ต้องรดน้ำนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้พวกน้ำยาครับมันก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ยมันเร่งเร็วขึ้นนะครับซึ่งของพวกนี้เนี่ยก็ได้มาจากการเล่นเกมนี่แหละครับเห็นไหมอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมกันแล้วกันนะครับผมปลูกทิ้งไว้จะดีกว่า ส่วนในฟาร์มสัตว์ตรงนี้นะครับก็คือจะเหมือนกับเพาะปลูกเมื่อกี้นั่นแหละครับก็คือเราสามารถที่จะขยายช่องได้ถ้าเกิดเรามีทรัพยากรมากพอเนาะอัปเกรดก็ทำได้นะครับแล้วยังเลี้ยงตัวอะไรก็คือกดซื้อแต่ต้องดูเลเวลของมันนิดนึงนะเมื่อกี้ผมซื้อกระต่ายมาจะเลี้ยงกระต่ายไงปรากฏว่าคือเลเวลยังไม่พอนะครับฟาร์มสัตว์ของผมเลเวลต่ำไปมันก็เลยไม่สามารถเลี้ยงได้งั้นก็ไปทำการให้อาหารกับตัวอื่นกันละกันอย่างเช่นไก่อย่างเงี้ยเนาะไก่เนี่ยคือเลี้ยงตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะครับแล้วเล้าไก่ของผมเนี่ยยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับงั้นก็ซื้อไก่ต่อเลยอีกสิบตัวก็แล้วกันครับจัดไปมาอีกสิบตัว ซื้อเลยนะครับแล้วก็คราวนี้กด batch เลยแล้วกันครับเลี้ยงให้หมดทุกไก่ครับผม ไอเทมที่เราได้จากการเพาะปลูกและฟาร์มสัตว์บางส่วนเนี่ยก็เอาไปใช้ในเวิร์กช็อปได้เนาะก็มันจะมีสูตรหล่อกับสูตรแปรรูปมันคือการ craft ของนั่นเองครับเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะมา craft เสื้อผ้าอะไรเงี้ยลองดูเห็นไหมครับใช้ผ้ากับใช้แร่อะไรเงี้ยบางทีไอ้พวกนี้เนี่ยก็ได้มาจากการปล่อยบอทด้วยนะเออก็สามารถมาสร้างได้เลยครับตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นสูตรแปรรูปนะครับก็คือตามชื่อเลยแปรรูปนะครับมีทำอาหารด้วยนะครับ <laughs> มีทำอาหารด้วยแล้วก็ทำลงทำแร่อะไรเงี้ยเนาะมีเกี่ยวกับไอเทมของการตีบวกด้วยนะครับแล้วก็มีมากาธามะด้วยนะฮะแล้วก็จะมีของใช้ทั่วไปด้วยครับอย่างเช่นไอ้พวกน้ำยาที่เอาไว้เร่งผลผลิตต่างๆอะเนาะก็สามารถที่จะมา craft ได้ที่นี่เลยครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรับของฟรีเดี๋ยวไปเปิดกระป๋องกันครับเกมนี้จะแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันท่านผู้ชมลองดูด้านซ้ายเนี่ยมีทั้งแพ็คเกี่ยวกับเติมเงินก็มีนะเออแล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับเติมเงินคำแรกกองทุน login อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวก quest คือเห็นมันขึ้นจุดแดงๆเนี่ยบอกเลยว่าให้ไปกดรับนะครับเพราะว่ามันมีของแจกเยอะจริงๆครับจดหมายอะไรเงี้ยก็ลองเช็คดูนะด้านขวาก็มีเห็นป่ะมีระบบอีเมลอย่างเงี้ยก็รับของรางวัลให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือ quest ใช่ไหมอ่าก็คือ quest เนี่ยเมื่อกี้สาธิตให้ดูแค่แท็บแรกนะครับในความเป็นจริงมันมีแท็บอื่นด้วยเห็นไหมครับอ่ะก็ลองดูแล้วกันครับของรางวัลแจกเพียบเลย เมื่อรับของเสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่ร้านเหล้ากันได้เลยนะครับก็จะไปทำการเปิดกระป๋องกันครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจะเปิดตู้ไหนนะครับซึ่งเขาก็จะมีตั๋วแจกมาในระดับหนึ่งอันนี้ก็ต้องขยันเล่นด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมเอาสองอันนี้ก็แล้วกันไม่ใช่สองอันนี้สองคนนี้สองคนนี้ตู้แรกครับผมจัดมา อุ้ย Shorty โชคดีสุดๆได้รับ เอส เอส อาร์ เรย่าครับแหมประกาศลั่นเซิร์ฟแบบนี้ใครกันคือน้องเรย่า พูดถึงตัวละครในเกมนี้ก็สวยงามครับนี่ไงนี่ไงเรย่างอได้สองคนนะครับที่เหลือกลายเป็นเศษเกลือไปนะฮะเปิดต่อเปิดต่อ
リアだ。メガではない。
มา ชื่อไม่ขึ้นว่ารอบนี้ สงสัยได้ตัวธรรมดาครับอ่ะไม่เป็นไร โอ้ยสวยงาม แรงอายังสวยขอบอกเกมนี้ตัวละครสวยมากอ่ะยังมีตัวอีกนะก็เปิดต่อเลยกันละกัน โอ้ชื่อไม่ขึ้นอีกแล้วไม่เป็นไร บัสเตอร์อืม ซิสซี่เอาคนเดิมอันนี้คนเดิมเฮลาเดอกูน่าคนนี้คนเดิมครับผมก็กลายเป็นเศษเกลือไปนะเจ้าตัวที่เปิดซ้ำอ่ะรอบสุดท้ายแล้วมา ดูสิได้ใครเอ่ยชื่อไม่ขึ้นด้วยไม่เป็นไรครับโอ้อีสสุดยอดคนนี้ได้คนเดียวด้วยอีกต่างหากก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าตั๋วหมดเนี่ยก็ไม่สามารถอัญเชิญได้แล้วนะครับเราอาจจะต้องไปซื้อตั๋วนะด้านขวาบนเห็นปะมันมีตัวบวกเรากดบวกได้นะครับมันก็จะสามารถซื้อได้เลยโดยใช้เงิน cash ของเรานะครับเงิน cash ก็มีแจกเยอะเหมือนกันเนาะงั้นเดี๋ยวผมเอาอันนี้แหละพันสามครับเปิดอีกสักห้ารอบดิเพชรเยอะเหลือเกิน จัดไปครับผมเปลี่ยนตู้บ้างได้ไหมอ่ะอันนี้มันไม่ได้ pick up rate อ่ะผมอยากได้คนนี้คนนี้ยังไม่ได้ไงได้คนนี้แล้วไงเอาจัดไป เอ้ยโอ้โห เอส อาร์ คริสติน่าครับผมเปิดต่อเปิดต่อ ลิลิสน่ารักซิมนี่ไง เอส เอส อาร์ ครับแต่ว่าหลุดตู้ <laughs> หลุดตู้หลุดตู้
よろしくお願い。
เออหลุดตู้ไปหน่อยครับผม อ่าจัดไป รอบนี้ชื่อไม่ขึ้นนะอ่าไม่เป็นไร โอรูโอ้คนนี้ใช้ได้ใช้ได้หุ่นดี จัดไปครับอีกสองรอบ โอ้โหดูดีมากครับคนนี้อ่ะอีกคนนึงอีกคนนึง โอเคคนเดิมอุ้ยคนนี้น่ารักครับสวยมากหุ่นดีด้วยชอบเลย อ่ะก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศการเปิดกระป๋องนะฮะแล้วถ้าเกิดจะไปอัปเกรดตัวละครก็มานี่เลยครับฮีโร่ครับผม เมื่อกี้เราได้ เอส เอส อาร์ มาใหม่สองตัวใช่ไหมครับก็อัปเกรดเลยกันแล้วกันก็คลิกเข้าไปที่ตัวละครได้เลยนะครับก็จะมีการอัปเกรดเพียบเลยนะครับก็อย่างเช่นการส่ง gift อันนี้คือให้หัวใจอะเนาะไม่ใช่ให้หัวใจให้ของขวัญครับเมื่อหัวใจมากขึ้นก็ทำให้ status ของน้องเขาเนี่ยมากขึ้นด้วยนะเออเราสามารถคลิกรายละเอียดตรงหัวใจดูได้เห็นไหมครับ
私は相手にする。我が同胞の指一本を触れるな。
status มันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถแต่งงานกับเขาได้ด้วยนะถ้าเกิดความสนิทเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเรียกได้ว่าโหดหินจริงๆครับผม ส่วนอันต่อมาก็คือเป็นการอัปเกรดเลเวลอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ใช้หนังสือนะครับให้น้องเขาอ่านได้เลยครับเดี๋ยวเลเวลก็จะขึ้นนะครับจะใช้แบบอัปเกรดทันทีเลยก็ได้นะ ส่วนอันต่อไปเป็นการอัพดาวอันนี้ก็คือเราจะต้องมีเศษชิ้นส่วนตัวละครพูดง่ายๆคือต้องเปิดกระป๋องซ้ำนั่นเองครับถึงจะเลื่อนดาวได้นะน้องคนนี้ไม่มีก็ขอข้ามกันละกันเนาะต่อไปเป็นการปลุกพลังครับอันนี้ต้องเจ็ดดาวก่อนนะครับถึงจะปลุกพลังได้เรียกได้ว่าเล่นกันอีกยาวไกลนะฮะ ส่วนอีกอันนึงคือด่านครับ ซึ่งอันนี้ให้สรุปง่ายๆคือเป็น dungeon ส่วนตัวของน้องเขาเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันจะกดเลยไม่ได้ครับ มันจะต้องมีม้วนด่านฮีโร่ เอส เอส อาร์ ก่อนนะครับ คือน้องคนนี้ เอส เอส อาร์ ไง ก็คือมันจะมีม้วนด่านฮีโร่หลาย rank ไง ต้องมีไอ้นี่ก่อนอย่างแรก แล้วก็เมื่อเราสู้ชนะนะครับใน dungeon นี้เนี่ยก็จะได้ความสนิทของน้องเขามากขึ้นด้วยนะครับ เพราะนั้นถ้าจะจีบน้องเขาจริงๆเนี่ย นอกจากให้ของขวัญแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาลุยด่านด้วยกันละกันเนาะส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีการติดตั้งก็คือเป็นพวกอุปกรณ์นั่นเองครับที่ผมไป craft มาก่อนหน้านี้อ่านั่นแหละเราสามารถที่จะติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับจะถอดจะเถิดอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราสร้างมาครับมันสามารถเอาไปตีบวกได้ด้วยนะแต่ว่ามันจะต้องเป็นระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปก่อนนะครับอ่านี่ก็น่าเสียดายนะครับก็ยังไม่มีนะฮะยังอาจจะสาธิตให้ดูไม่ได้ครับแล้วก็มีการฝังครับก็คือเหมือนกับเอา rune เนี่ยมาใส่เนาะเป็นการปลุกเสกอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าอาวุธต้องระดับ เอส เอส อาร์ ก่อนนะครับสรุปคืออัปเกรดได้แต่ของต้องดีหน่อย นอกจากนี้ยังมีระบบ skin ด้วยนะ อย่างเช่นน้องเขาเป็นอัศวินใช่ไหมอ่าเป็นไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อก skin แล้วจะกลายเป็นนักกีตาร์นั่นเองครับ สามารถกดเปิด skin ได้เลยนะ เขาจะมีบอกอยู่ครับว่าต้องใช้เงื่อนไขอะไรบ้าง ดูดิ ผ้าแพรศักดิ์สิทธิ์ ผ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ หนังแห่งความรุ่งโรจน์ อันนี้ต้องไปที่ระบบ craft ของแล้วก็ไปไปลองดูนะว่ามันใช้ของเยอะขนาดไหน เพื่อไม่ให้เป็นการค้างคานะครับ ผมมาดูเลยเลยกันเนี่ยดูดิผ้าที่ศักดิ์สิทธิ์โอ้ my god บอกเลยว่าจะต้องเล่นอีกยาวไกลครับ และนี่คือได้จากการเลี้ยงลูกแกะ อย่างที่ผมบอกครับ เกมนี้มันต้องทำฟาร์มไปด้วยเนาะ จะได้เอาวัสดุวัสดุมาเนี่ย มานำการ craft ของต่อ ส่วนอีกอันหนึ่งท่านผู้ชมน่าจะสงสัยครับ สาวเรียกแขกคืออะไร ก็คือถ้าเกิดเราติ๊กดาวไว้เนี่ยน้องเขาเนี่ยก็จะมายืนอยู่ที่หน้าหลักนั่นเองครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ่านี่ก็แล้วแต่ความชอบกันละกัน ต้องการให้ใครมายืนหน้าหลักนะครับ เพราะนั้นก็เกี่ยวกับฮีโร่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเรื่องของการอัปเกรดไง มันจะมีเรื่องของการจัดทัพก่อนไปต่อสู้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมกดตรงนี้ได้นะครับ ทัพต่อสู้ แล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะเอา rank R ออกแล้ว แล้วก็เอาพวกเอ่อ เอส เอส อาร์ ขึ้นมาแทนนะครับ เดี๋ยวเอาออกไปก่อน ด้านล่างก็คือ เอส เอส อาร์ เนาะเนี่ย ยังไม่ได้อัปเกรดเลย เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรด นี่ไง แล้วก็พยายามเลือกคละคละธาตุด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าเกมนี้มันมีห้าธาตุไง ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับว่ามีธาตุที่แบบว่าสมดุลไหม ถ้าใส่ไปมั่วๆซั่วๆเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบบางธาตุได้เนาะ เรามาดูระบบโซเชียลของเกมนี้บ้างดีกว่าครับ ก็จะมีทั้งระบบกิลด์และระบบเพื่อนเลยเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเข้ากิลด์ได้ก็หากิลด์อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองหากิลด์เข้าอยู่ก่อนกันละกัน โอเค หา clan อยู่ไม่ได้ก็สร้างเองซะเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ clan มีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูด้านบนก่อนเลยนะ นี่มันจะมีรายชื่อคนที่อยู่ใน clan ใช่ไหม แล้วก็จะมีตัวของรางวัลเหมือนกับลงทะเบียนอะเออ แล้วก็อันนี้เป็นแต่งตั้ง อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นหัวหน้า clan เท่านั้นนะฮะ ก็สามารถแต่งตั้งคนอื่นได้เนาะ มียงมียศอะไรก็ว่ากันไปรองหัวหน้ากิลด์อะไรงี้ แล้วก็จะมี quest ให้ทำด้วยนะครับ ก็สามารถกดรับได้เลย บางอันนี้ต้องรอเวลาครับ บางอันก็คือเป็น quest ส่งของ ก็คือสามารถส่งของได้เลยนะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดมีของพอนะ นอกจาก quest แล้วมีบอสกับ guild war ด้วยนะ เออ ถ้าเกิดท้าไฟไหวแนะนำมาท้าไฟด้วยกันละกันครับ คือมันต้องช่วยกันทั้ง clan ไง เลือดบอสค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ guild war เนาะ ซึ่งมันยังไม่เปิดในขณะนี้ อาจจะต้องรอให้เกมมันอัปเดตไปสักพักหนึ่งก่อนเนาะ แล้วพอเราได้แต้มกิจกรรมต่างๆมาจากการเข้าร่วมกิจกรรมของกิลด์เนี่ย ก็เอาไปซื้อในร้านค้าได้นะครับ เป็นไง มีลูกเจี๊ยบขายด้วย ลูกแกะภูเขาไฟก็มีนะฮะ เมล็ดพันธุ์อะไรแบบนี้ก็มีซื้อได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งคือเทคโนโลยีเผ่าพันธุ์ อันนี้คือจะเป็นตัวของการอัปเกรดความสามารถให้กับตัวละครนั่นเอง แต่ว่ามันจะขึ้นอยู่ตามเผ่าไง ถ้าผู้ชมมีเผ่าตัวละครไหนเยอะ เออ นั่นแหละก็ไปอัพอันนั้นเป็นหลักแล้วกันเนาะ อัพได้ตั้งหลายอย่าง เอช พี โจมตีนู่นนั่นนี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าควรจะหากิลอยู่นะ ไม่งั้นเนี่ยเสียเปรียบเขาแย่เลย สำหรับระบบเพื่อนนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับโซเชียลอ่าก็แตะขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะหาเพื่อนก็ตรงนี้เลย ไปค้นหาให้เรียบร้อยนะครับ เวลามีคน add มาก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดูคำขอแล้วกดรับให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะให้หัวใจหากันได้ด้วย นอกจากนี้เรายังสามารถดูที่หน้าจอกิลได้ด้วยนะ แล้วกดเข้ากิลเพื่อที่จะเข้าไปในระบบหรือว่าเมนูกิลไง หรือจะออกกิลตรงนี้ก็ทำได้นะ แหมทำได้ง่ายๆแบบนี้ ระวังกดผิดกันแล้วกัน ส่วน option ของเกมนี้นะครับจะอยู่ที่รูปของตัวละครเลยด้านซ้ายบนนะครับก็แตะที่รูปได้เลยนะครับก็จะมีแบบว่าเปลี่ยนอวตารด้วยนะก็คือรูปของเรานั่นเองครับไม่ว่าจะฉายาทำได้นะกรอบรูปก็ทำได้ แล้วก็รูปของเราเองก็ทำได้ทำได้หมดนะครับเราจะมีเรื่องของการตั้งค่านะครับใครที่เข้ามาแล้วไม่ใช่ภาษาไทยก็คือมาทำการเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีภาษาไทยด้วย แล้วก็จะมีตัวของ item code ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมกรอกให้ดูเลยแล้วกันว่า item code คืออะไร อันนี้นะครับ item code นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ไม่ได้แล้วก็คิดว่าน่าจะหมดเวลาไปแล้วนะฮะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้กันละกันเนาะสำหรับเกมนี้ครับ ใครที่ชอบแนว IDLE นะฮะ ตัวละครน่ารักน่ารักแล้วก็มีการทำฟงทำฟาร์มด้วยก็ลองเล่นดูได้นะครับกับเกม Xeno Summoner ครับ